สวัสดีครับคุณผู้ชม บนเวทีนี้นะครับ เมื่อหลายท่านได้ทราบข่าวจากน้องต้นข้าว ก็จะเข้าใจตรงกัน เมื่อได้เห็นคลิปดังกล่าว และจะมีอยู่ช่วงหนึ่งบนเวที ในงานคอนเสิร์ตล่าสุดที่ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวที หรือ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางบ้าน ซึ่งได้เห็นน้องต้นข้าวประกาศข่าวชาวบ้าน ซึ่งน้องต้นข้าวได้บอกว่า ขอประกาศข่าวชาวบ้าน ฟังหนูสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฟังนิดหนึ่งนะจ๊ะ จะได้เข้าใจตรงกัน โดยจะมีใจความสำคัญ ดังนี้นะครับ ต้นข้าวได้พูดถึงการโหวตคะแนนในไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ต้นข้าวได้บอกว่า ตอนนี้หนูไม่ทราบหรอกว่าคะแนนโหวตจะมากจะน้อยขนาดไหน หนูไม่ทราบหรอกว่าสาขาอื่นๆจะมีคะแนนเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าหนูโฟกัสแต่วันนี้จะร้องเพลงอะไร พรุ่งนี้จะไปไหนกันบ้าง การบ้านเสร็จหรือยัง แทบไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์ แต่หนูจะคอยดูคอมเมนต์ของพ่อพ่อแม่แม่ดูข่าวสารว่าพ่อพ่อแม่แม่มีความสุขไหม วันนี้ร้องเพลงเป็นอย่างไร กระแสการตอบรับดีไหม เป็นอย่างไรบ้าง ประมาณนี้ ชอบดูแบบนี้มากกว่า แต่การโหวต หนูอยากบอกว่าจริงๆแล้ว การแข่งขัน การแพ้ การชนะ มันไม่ใช่จุดประสงค์ของหนู ย่า คุณครู เพราะว่า ครู ย่าจะบอกเสมอว่า เรายิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้ เรายิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งแพ้มากเท่านั้น ตอนนี้คะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์ คะแนนจาก เอฟ ซี แฟนเพลงจริงๆ ทั่วทั้งประเทศ หนูอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ ช่วยกันโหวตฟรีได้ทุกวัน วันละครั้ง คะแนนที่ได้อยู่ทุกวันนี้ หนูก็ดีใจ และก็ขอขอบคุณมากๆ ถึงการปิดโหวต คะแนนอยู่แค่ไหน แค่นั้นเลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะหนูเองก็ไม่ซีเรียส หรือถ้าพ่อพ่อแม่แม่มีกำลัง อยากจะช่วยออกกำลังในการโหวต หนูก็ยินดี แต่หนูให้เอาแค่พอดี ไม่ใช่ว่ารางวัลไม่มีคุณค่านะคะ มีคุณค่าและเป็นรางวัลที่น่าภูมิใจมากๆเลย ถ้าจะได้มันมา ถ้ามันไปสู้รบปรบมือกับใคร แล้วมันลำบาก เราอยู่ในที่ของเราไม่จำเป็นเลย จริงๆสิ่งที่มีค่ามากที่สุด สำหรับตัวหนู คือความรัก ความเมตตา จากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทั่วทั้งประเทศ มันเป็นสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุด ฉะนั้นการโหวตคะแนนให้หนูแล้ว ก็สามารถไปโหวตให้กับพี่ไรอัน แม่นกน้อย โหวตให้กับพี่นุก พี่ปาย พี่ลำไย โหวตให้พี่ยูกิ พี่อุ๋งอิง ทุกคนเลย โหวตได้หมดทุกคนเลย พี่ๆศิลปินคนอื่น ยินดีมากๆ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแฟนต้นข้าว จะต้องโหวตให้ต้นข้าวคนเดียว จริงๆ โหวตได้ทุกคนเลย พี่ๆศิลปินทุกคนเลย แต่หนู เข้าใจพ่อพ่อแม่แม่ที่รักหนูนะคะ อยากให้หนูชนะหนูก็เลยอยากบอกว่าถ้าใครพยายามให้หนูไปรบกับใครให้เข้าใจเลยว่าไม่ใช่ความประสงค์ของหนูไม่ใช่ความประสงค์ของทีมงานเราแต่ถ้าพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง รักที่ตัวหนูอยากมอบกำลังใจให้หนูอยากมอบความรัก ความภูมิใจให้หนูในการโหวตก็ช่วยกันโหวตเยอะๆนะจ๊ะด้วยคะแนนบริสุทธิ์นะจ๊ะรักหนูที่ตัวหนูนะจ๊ะห้ามเด็ดขาดเลยจริงๆแล้วไม่อยากพูดเรื่องคำว่าห้ามเลยนะคะคือตอนแรกของหนูมีความคิดแค่การร้องเพลงมอบความสุขหน้าเวทีเท่านั้นเลยไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องอื่นหนูไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย หนูก็เลยไม่อยากพูดถึงหรือการห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครและไม่อยากพูดถึงกระแสอะไรเลย อยากร้องเพลงอย่างเดียวเพราะกระแสพวกนั้นมันไม่ทำอะไรหนูเลยหนูแค่รู้สึกว่ามีกระแสอะไรก็แล้วแต่พ่อพ่อแม่แม่ยังรักหนูเหมือนเดิม หนูยังมีงานอยู่ทุกวันมีคนมาดูหนูในคอนเสิร์ตแค่นี้เลยที่หนูต้องการและภาคภูมิใจ ขอฝากอีกนิดนึงอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รู้ผ่านโซเชียลไปเลยจะได้รู้กันย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมคะย่าบอกว่าเมื่อก่อนที่เรามีกันสองคนเราขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปประกวดร้องเพลงครูนิวก็โทรเรียกย่าก็ไปมีงานบ้างไปงานโรงเรียนบ้างวันนั้นเราไปขอเขาร้องบนเวทีบางเวทีสายตาการตอบรับกลับมาเขาก็ดูไม่บวกค่อนข้างเป็นลบคือย่าเล่าให้ฟังนะคะก็อย่างที่บอกนักร้องสิ่งที่ยากที่สุดคือเวทีและโอกาสนะคะน้อยมากๆที่จะมีโอกาสขึ้นเวทีแต่เชื่อไหมคะทุกวันนี้ย่าบอกอะไร ย่าบอกว่าแววตาของแฟนเพลงที่รักต้นข้าวที่มารอดูเราทั่วทั้งประเทศทุกที่ที่เราไปย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะ สิ่งเหล่านี้มีค่ากว่าเงินที่หนูได้มาขอบคุณแทนย่านะจ๊ะนี่แหละคือสิ่งที่หนูอยากพูดซึ่งอย่าให้หนูชนะใครเลย ให้หนูชนะใจพ่อพ่อแม่แม่ก็พอแล้ว และนี่ก็คือคำพูดของสาวน้อยอายุสิบสามปีบนเวทีล่าสุดที่ผ่านมานะครับและคุณผู้ชมทางบ้านเมื่อได้ฟังคำนี้ของน้องต้นข้าวแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในความคิดเห็นของผมผมก็มองว่าน้องต้นข้าวพูดถูกมากนะครับ เพราะทุกคะแนนโหวตของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกมันคือคะแนนบริสุทธิ์ คะแนนจากความรัก ของ เอฟ ซี แฟนคลับที่มีให้กับลูกสาวต้นข้าวในการโหวตฟรีหรือทำตามกำลังของตนเองอย่าทำเกินกำลังของตัวเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นทุกข์เพราะการตั้งความหวังไว้มากจนเกินไปซึ่งแบบนี้ไง ผมถึงได้บอกว่าโหวตฟรีให้เยอะๆอย่าไปตั้งความหวังที่อยากให้ลูกสาวชนะใครขอทำอย่างเต็มที่ก็พอและไม่อยากไปแข่งกับใครซึ่งผมเมื่อได้ฟังคำพูดของน้องต้นข้าว ที่พูดออกมายาวประมาณหกนาทีผมก็ชื่นใจนะครับและก็คิดว่าหลายท่านที่นั่งดูอยู่ก็คงจะภูมิใจแม้ผลจะออกมาอย่างไรก็ตามต้นข้าวก็คือที่หนึ่งในใจอยู่แล้วนะครับและผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นอย่างไรก็ตามการโหวตในครั้งนี้มาถึงขนาดนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านทำอย่างเต็มที่ก็พอ ส่วนผลแพ้ชนะลูกสาวไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับในอันดับล่าสุดในตอนนี้ผมว่ายังมีลุ้นอยู่นะครับเพราะผลคะแนนของน้องต้นข้าวก็ยังคงอยู่ในอันดับที่สองรองจากแพทริกณัฐวัฒน์ซึ่งจะมีผลคะแนนนำโด่งเกือบ สองแสน คะแนนแต่อย่างไรก็ตามน้องต้นข้าวก็ยังเป็นที่หนึ่งในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีอยู่แล้ว และมาลุ้นกันต่อว่า ให้น้องต้นข้าวติดสามอันดับในสาขาบันเทิงและรักษาตำแหน่งเอาไว้ให้ดียิ่งโหวตมากเท่าไหร่โอกาสก็มีมากเท่านั้นและเอาเป็นว่าทุกคำพูดของน้องต้นข้าวทุกความคิดของลูกสาวต้นข้าว จะต้องยกความดีความชอบให้กับย่านี คือท่านสอนหลานได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ และยังมีครูนิวเป็นคนคอยดูแลอีกด้วยเพราะน้องต้นข้าวจะถูกปลูกฝังถูกการดูแลและขัดเกลาให้คิดดีทำดีมาโดยตลอดนะครับจึงทำให้น้องต้นข้าวมีความคิดและการกระทำที่ดีและให้แฟนๆได้เห็นให้ได้ชมกันให้เห็นโมเมนต์ถึงความน่ารักความเอาใจใส่ เอฟ ซี แฟนคลับก็เปรียบเสมือนว่าความสุขของ เอฟ ซี แฟนเพลงก็คือความสุขของลูกสาวต้นข้าวนั่นเองครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่น้องต้นข้าวได้พูดบนเวทีและผมก็เชื่อว่า ความคิดของลูกสาวต้นข้าวคือดีมากเลยทีเดียวและจะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่คอยดูแลและอยู่เบื้องหลัง ต้นข้าวก็คือแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนอีกหลายๆคนคิดดีทำดีอย่างไรชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองและผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ได้ฟังคำพูดจากน้องต้นข้าวแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างและสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ ก็อย่าลืมไปโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ทุกท่านรักกันด้วยนะครับสวัสดีครับ